เห็นว่า เขาเรียกอะไรฮะอย่างเวลาเราดื่มกาแฟกาแฟสำเร็จรูปเนี่ย เขาบอกว่า 3 in 1 ใช่ไหมฮะ แต่นักแสดงของเรานี่เท่าไหร่ดีฮะ 10 in 1 หรือว่า all in 1 อะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าสรุปแล้วก็ ทุกคนคงจะคิดว่าเอ๊ะทำได้ยังไงเนี่ยนะฮะก็ผ่านไป แล้วก็ทุกอย่างเป็นธรรมะอย่างที่อาจารย์นพบอก รายการต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นการ ของฝากคุณย่าจากหิมพานต์ ทีนี้เรื่องหิมพานต์เนี่ยถ้าพวกเราศึกษาธรรมะกันเนี่ยก็จะได้ยินชื่อนี้บ่อย เพราะว่าเป็นชื่อภูเขาหิมพานต์ ถ้าใครไปศึกษาพระสูตรที่ มูลนิธินะคะในวันเสาร์เนี่ยเมื่อไม่กี่สัปดาห์มาเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของลิงติดตังที่อุปมาเหมือนว่าทุกคนเนี่ยมีโลภะมากติดข้องไปหมด ตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นแล้วก็ติดข้องไปหมด ก็เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินชื่อคำว่าหิมพานต์ทีนี้ส่วนว่าของฝากคุณย่าจากหิมพานต์นี้เป็นอย่างไร เป็นอย่างไรรอสักครู่ ขอเชิญพบของขวัญจากคุณย่าจากหิมพานต์เลยนะคะ
วันนี้เป็นวันเกิด มีสุขเถิดทั้งใจกายหวังใด ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนเทินวันนี้เป็นวันเกิด มีสุขเถิดทั้งใจกายหวังใด ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนเทินวันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายหวังใด ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนเทินวันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายหวังใด ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนเทิน
เถิดทั้งใจกายหวังใด ได้สมหมายอายุมั่น ขวัญยืน ญวันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายหวังใจได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืน วันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายหวังใจได้สมหมาย
ขอให้คุณย่าจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้คุณย่าจงเจริญขอให้คุณย่าจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้คุณย่าจงเจริญขอให้คุณย่าอายุยืน สดชื่นไม่ป่วยเจ็บ ถอดเทปได้ทั้งคืนขอให้คุณย่าอายุยืนขอให้คุณย่าอายุยืนสดชื่นไม่ป่วยเจ็บ ถอดเทปได้ทั้งคืนขอให้คุณย่าอายุยืน